จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความอร่อยของอาหารร้านคุณ ดึงดูดลูกค้ามามากมาย จนไปปลุกความหิวโหยของสิ่งที่รอคอยอยู่ณท้ายซอยแห่งนั้น คืนนี้
พบกับเรื่องราวของร้านเจ๊ไฝท้ายซอย
ที่ความสำเร็จนำมาซึ่งจุดจบที่น่าสยดสยองครับ ขอต้อนรับสู่ผีช่องแอร์ รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวความลึกลับ สยองขวัญ และประสบการณ์ขนหัวลุกจากแขกรับเชิญของเรา ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือคนใกล้ชิดครับ สำหรับคืนนี้ เราอยู่กับคุณอาร์มซึ่งเป็นแฟนรายการตัวยงของเราเลย และวันนี้คุณอาร์มก็มีเรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับชาวผีช่องแอร์ได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่ผมบอกได้เลยว่า แค่ผมได้ฟังโครงเรื่องคร่าวๆ ผมก็ขนลุกแล้วครับ เรื่องราวเกี่ยวกับร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท้ายซอยตัน แต่ความไม่ธรรมดาของร้านนี้คือ ลูกค้าเยอะมาก แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันจะนำไปสู่บริบทที่ไม่มีใครคาดคิดครับ สวัสดีครับคุณอาร์มยินดีต้อนรับสู่รายการผีช่องแอร์นะครับ
สวัสดีครับคุณเจต สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ เดินทางมาลำบากไหม
ไม่ลำบากเลยครับ ตื่นเต้นมากกว่า ปกติได้ฟังแต่เสียงในรถ วันนี้ได้โอกาสมานั่งคุยด้วยตัวเป็นๆเลย <laughs>
เช่นกันครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าคุณผู้ฟังตอนนี้คงอยากจะฟังเรื่องของคุณอาร์มใจจะขาดแล้ว เรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้มันเกี่ยวกับใครและเกี่ยวกับอะไรครับคุณอาร์ม
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับป้าของเพื่อนสนิทผมเอง เราจะเรียกแกสั้นๆว่าเจ๊ไฝนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วได้ครับ ตอนที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยนู่นครับ เรื่องมันเริ่มจาก เจ๊ไฝแกเป็นคนสู้ชีวิตครับ แกทำงานรับจ้างมาหลายอย่าง จนกระทั่งเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แล้วอยากจะออกมาทำอะไรของตัวเอง แกทำอาหารอร่อยมากครับ โดยเฉพาะพวกอาหารตามสั่งนี่คือสุดยอดเลย เพื่อนผมเนี่ยมันได้กินฝีมือป้ามาตั้งแต่เด็กๆ มันเลยยุให้ป้าเปิดร้านอาหารตามสั่งครับ
อ๋อ
ทีนี้ปัญหาคือทำเลครับ เจ๊ไฝแกมีงบไม่เยอะ จะไปเช่าที่ทำเลดีๆในเมืองก็สู้ค่าเช่าไม่ได้ แกก็ตระเวนหาที่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง แกไปเจอซอยตันซอยหนึ่งครับ เป็นซอยที่ อืม ค่อนข้างจะแปลกนิดหนึ่ง คือซอยซอยนี้อยู่ไม่ไกลจากย่านมหาลัยที่ผมเรียนเท่าไหร่ แต่บรรยากาศมันต่างกันลิบลับเลยครับ ปากซอยดูปกติ มีตึกแถว ร้านค้า แต่พอเดินเข้าไปลึกๆในซอยเนี่ย บรรยากาศมันจะเริ่มวังเวงครับ สองข้างทางหญ้าสูงรก มีบ้านอยู่หลังสองหลัง แล้วตรงท้ายซอยเนี่ย มันเป็นที่ว่างใหญ่เลยครับ ติดกับคลองเน่าๆคลองหนึ่ง แล้วตรงข้ามคลองเนี่ย มันเป็นกำแพงวัดเก่าๆ ที่มีป่าช้าอยู่ด้วยครับ
โห แค่ location ก็น่ากลัวแล้วนะฮะ แล้วเจ๊ไฝไปเจอได้ไงครับ
แกบอกว่าเหมือนมีอะไรดลใจให้ขับรถเข้าไปในซอยนั้นครับ แล้วพอไปถึงท้ายซอย แกก็เห็นป้ายให้เช่าเล็กๆ ปักอยู่ พร้อมเบอร์โทร แกก็เลยลองโทรไปคุย ปรากฏว่าเจ้าของเป็นคนแถวนั้นแหละครับ เขาบอกว่าที่ตรงนี้ปล่อยเช่ามานานแล้ว แต่ไม่มีคนมาเช่าสักที เพราะมันดูน่ากลัว ค่าเช่าก็เลยถูก ถูกจนเจ๊ไฝแกตกใจเลย ตอนแรกแกก็ลังเลสักพัก แต่ด้วยความที่งบจำกัด แล้วแกคิดว่า เออ มันก็อยู่ไม่ไกลจากมหาลัย ถ้าทำอร่อยจริง เดี๋ยวนักศึกษาก็มากินเอง แกก็เลยตัดสินใจ เช่าที่ตรงนั้นครับ
อืมอืมอืม
แกเอาเงินเก็บทั้งหมดมาลงทุนเลยครับ สร้างเพิงง่ายๆ มุงด้วยสังกะสี มีโต๊ะไม้อยู่สี่ห้าตัว แล้วก็ตั้งชื่อง่ายๆ ร้านเจ๊ไฝตามสั่ง ช่วงแรกที่เปิดเงียบมากครับคุณเจต วันวันหนึ่งมีลูกค้าหลงเข้ามาแค่คนสองคน บางวันก็ไม่มีเลย แต่เจ๊ไฝแกไม่ยอมแพ้ครับ แกเชื่อฝีมือตัวเอง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ มีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง เบื่อร้านเดิมๆหรือยังไงไม่ทราบ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ร้านเจ๊ไฝ พอกินเสร็จเท่านั้นแหละครับ ทุกคนตาโตเลย บอกว่าอร่อยมาก อร่อยแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
อร่อยขนาดนั้นนะฮะ
ครับ เพื่อนผมยืนยันเลยว่าป้ามันทำอร่อยจริง หลังจากวันนั้นกลุ่มนั้นก็ไปบอกกันปากต่อปากครับ จากหนึ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม จากสองกลุ่มเป็นสี่กลุ่ม ไม่นานครับ ร้านเจ๊ไฝกลายเป็นร้านดังในหมู่นักศึกษาไปเลย คนมาเยอะจนต้องไปเอาโต๊ะมาเสริม ช่วงเที่ยงนี่คิวยาวเลยครับ ผมกับเพื่อนๆกลายเป็นลูกค้าประจำ บรรยากาศร้านตอนกลางวันมันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะคนมันเยอะคึกคัก แต่ พอตกเย็นนี่สิครับ บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
มันเงียบวังเวงมากครับ ได้ยินกับเสียงจิ้งหรีด เสียงลมพัดต้นไม้ใบหญ้า แล้วก็เสียงน้ำในคลองที่ไหลเอื่อยๆอยู่ข้างร้าน มองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นเงาดำๆของเจดีย์ในป่าช้า มันให้ความรู้สึกที่ บอกไม่ถูกครับ เจ๊ไฝแกขยันมากครับ แกก็เลยเปิดตั้งแต่ก่อนเที่ยง ไปจนถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มเลย ก็มีลูกค้าประจำแวะเวียนมากินอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามืดแล้ว ก็จะรีบกินรีบกลับกัน ไม่มีใครอยู่นานๆ แล้วเรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อนครับ แรกก็จะเป็นพวกเด็กๆที่มากับผู้ปกครองครับ เด็กๆ บางคนชี้ไปทางหลังร้าน บ้างทางพงหญ้าข้างๆ บ้าง แล้วก็พูดว่า แม่แม่ หนูเห็นคนอยู่ตรงนั้น อะไรแบบนี้ครับ
อืม เด็กมักจะเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นนะ
ครับ ตอนแรกผู้ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเด็กพูดไปเรื่อยเปื่อย แต่มันชักจะบ่อยขึ้นครับ เด็กหลายคนพูดทำนองเดียวกัน แล้วบางที ลูกค้าในร้านก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับ แบบเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในพงหญ้าหลังร้าน ทั้งๆที่ตรงนั้นมันเป็นป่ารก ไม่มีใครเข้าไปได้ หรือบางที
ก็ได้ยินเสียงคนกระซิบอยู่ข้างๆหู
ทั้งๆที่ทั้งร้านมีอยู่โต๊ะเดียว ส่วนเจ๊ไฝ แกเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ครับ แกก็จะไปว่าหูฝาด คิดมากไปเอง แต่ความจริงคือ แม้แต่ตัวแกเองก็เริ่มเจออะไรแปลกๆเหมือนกันครับ แกบอกว่าเวลาที่แกเก็บร้านตอนดึกๆเนี่ย แกจะรู้สึกเหมือนมีคนมองแกอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนถูกจ้องมาจากความมืดรอบๆตัวร้านครับ แกพยายามจะไม่คิดอะไร พยายามสวดมนต์ แต่ความรู้สึกนั้นมันก็ไม่หายไปครับ
น่าอึดอัดมากเลยนะครับ
ครับ แล้วมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นร้านปิดแล้ว เจ๊ไฝแกกำลังเก็บร้านอยู่คนเดียว จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเด็กๆหลายคนหัวเราะคิกคักกันอยู่แถวๆข้างร้าน ตอนแรกแกคิดว่าเป็นลูกหลานคนแถวนั้นมาวิ่งเล่นกัน แต่พอนึกดูดีๆ แถวนี้มันเปลี่ยวขนาดนี้ ไม่มีใครบ้าปล่อยเด็กมาวิ่งเล่นตอนสี่ทุ่ม แกก็เลยค่อยๆแง้มสังกะสีดูครับ
อืมอืม
แกไม่เห็นใครเลยครับ
มืดสนิท
มีแต่ลมพัด แต่เสียงเด็กๆหัวเราะเนี่ย มันยังดังอยู่ ดังรอบๆตัวแกเลย ยังกับว่าเด็กพวกนั้นกำลังวิ่งเล่นอยู่รอบๆร้าน
โห
ครับ วันนั้นเจ๊ไฝแกกลัวมากครับ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว รีบเก็บของแล้วปิดร้านกลับบ้านเลย จานเจอไม่ล้างแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากนั้น เริ่มมีลูกค้าหลายคนมาทักเจ๊ไฝครับ เขาจะถามประมาณว่า เจ๊ มีลูกน้องแล้วเหรอ หรือเจ๊ นั่นญาติมาช่วยงานเหรอ เจ๊แกก็งงสิครับ เพราะแกทำร้านคนเดียวมาตลอด ไม่เคยมีลูกน้อง แกก็เลยถามไปว่า เห็นใครเหรอ ลูกค้าก็จะบอกว่า อ้าว เห็นมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ผอมๆ ผิวคล้ำคนหนึ่ง ช่วยเจ๊เก็บจานเช็ดโต๊ะตะกี้ไง
ครับ
พอเจ๊ได้ยินแบบนั้น
ครับ
แกก็ใจหายวาบเลยครับ เพราะทั้งร้านมีแกอยู่คนเดียว แกลองมองหาเด็กที่ลูกค้าว่า แต่ไม่เจอใครเลยครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยมากครับ ลูกค้าหลายคนตรงกันว่า เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ผอมๆ ผิวคล้ำ ชอบมายืนอยู่ข้างๆเจ๊ไฝ ตอนที่แกทำอาหาร หรือมาช่วยเก็บจาน
อืม
เจ๊ไฝแกไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนนะครับ แต่แกเริ่มรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางอย่างมากขึ้น แกเล่าว่า บางทีของวางไว้เฉยๆมันก็ขยับได้เอง หรือแกกำลังผัดข้าวอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาแตะข้างหลัง พอหันไปดูก็ไม่มีใคร แต่ร้านมันกำลังไปได้สวย แถมเป็นรายได้หลักของแกเลย แกก็เลยได้แต่ทนทนไป แต่พยายามใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น
ครับ
แต่ไม่ดีขึ้นเลยครับ แถมหนักข้อขึ้นไปอีก จนถึงจุดที่เจ๊แกเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วครับ มันมีจังหวะพีคๆอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับ คืนนั้นฝนตกหนักมากครับคุณเจต หนักแบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ไม่มีลูกค้าเลยสักคน เจ๊ไฝแกก็เลยจะปิดร้านเร็วหน่อย ตอนที่แกกำลังเก็บของอยู่ ท่ามกลางฝนที่ตกกระหน่ำเนี้ย จู่ๆ ไฟในร้านก็ดับพรึบลงครับ รอบๆตัวแกมืดสนิท มีแต่แสงจากฟ้าแลบที่แวบเข้ามา เจ๊ไฝแกก็ตกใจสิครับ แกพยายามคลำหาเทียนไขกับไฟแช็กที่เก็บไว้ในลิ้นชัก แต่จังหวะที่แกกำลังคลำหาเทียนอยู่ ในความมืดนั้น แกก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าเข้ามาในร้านครับ ช้าๆ ย่ำมาบนพื้นปูนแฉะๆ เจ๊ไฝแกตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ยืนนิ่งๆฟังเสียงฝีเท้านั้น ที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้แกขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้น เรื่อยๆ จนเสียงนั้นมาอยู่ตรงหน้าแกเลยครับ
อืม อ่า
แกรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆ รดอยู่ตรงต้นคอของแก แล้วในจังหวะนั้นเอง ฟ้าก็แลบสว่างวาบขึ้นครับ ครับ
ในเสี้ยววินาทีนั้น เจ๊ไฝเห็น ใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายแก่ๆ ซูบโทรมมาก ในตากลวงโบจ้องมองมาที่แกแบบ ไร้ความรู้สึก และที่สำคัญคือ ตัวของเขาเปียกโชก เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำครับ พอแสงฟ้าแลบหายไป รอบตัวแกก็กลับมามืดเหมือนเดิม เจ๊ไฝร้องกรี๊ดสุดเสียง วิ่งฝ่าความมืดออกมาจากร้าน แกไม่สนใจอะไรแล้ว วิ่งตากฝนกลับบ้านไปเลยครับ ไม่ได้เอาอะไรออกมาจากร้านสักอย่าง
อืมอืม
หลังจากคืนนั้นเจ๊ไฝจับไข้หัวโกรนเลยครับ นอนซมอยู่หลายวัน พออาการดีขึ้น แกตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่ร้านนั้นอีกแล้ว ส่วนร้านแกให้เพื่อนผมกับพ่อมันไปช่วยเก็บของที่ร้านตอนกลางวัน ไปกันหลายๆคนจะได้ไม่น่ากลัว เพื่อนผมมันก็เล่าให้ฟังว่า ตอนไปเก็บของเนี่ย บรรยากาศมันยังดูวังเวง แปลกๆ ทั้งๆที่เป็นตอนกลางวัน แล้วมันก็เจอเรื่องแปลกๆด้วยครับ
เจออะไรครับ
ตอนที่มันกำลังเก็บของในครัวครับ มันบอกว่ามันได้กลิ่นครับ กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากใต้ซิงค์ล้างจานครับ กลิ่นมันแรงมาก เหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างใต้นั้น ตอนแรกคิดว่าซากหนูตายหรือเปล่า มันเลยรื้อของออกมาดู แต่พอรื้อออกมาหมด ก็ไม่เจออะไรครับ ไม่มีซากอะไรทั้งนั้น แต่กลิ่นเหม็นนั้นมันยังอยู่ แถมแรงขึ้นด้วยซ้ำ เหม็นจนเพื่อนผมมันทนไม่ไหว รีบออกมาจากครัว
อือหือ
หลังเก็บของเสร็จ เจ๊แกก็ย้ายกลับไปต่างจังหวัดเลยครับ แกบอกว่าขอไปพักใจหน่อย แต่เรื่องมันยังไม่จบครับคุณเจต นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นครับ
โห นี่ขนาดแค่เริ่มต้นนะคุณอาม ผมนี่ขนลุกไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังครับ ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกอินไปกับเรื่องของคุณอามเหมือนผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผีช่องแอร์ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ในตอนต่อไป เอาละครับคุณอาม หลังจากที่เจ๊ไฝย้ายกลับต่างจังหวัดไปแล้ว เรื่องมันเป็นยังไงต่อครับ
ครับ หลังจากที่เจ๊ไฝย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัด อาการของแกดูเหมือนจะดีขึ้นในช่วงแรกนะครับ ดูสดใสขึ้น แต่ผ่านไปได้ไม่นาน แกเริ่มกลับมามีอาการแปลกๆอีกครั้งครับ แกเริ่มซึมครับ ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร วันๆเอาแต่นั่งเหม่อ บางทีก็พูดคนเดียว แล้วแกเริ่มกลับมาป่วยอีกครั้งครับ ป่วยแบบไม่มีสาเหตุ ผอมลงเรื่อยๆ ตัวซูบซีดไปหมดครับ ญาติญาติพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใหญ่ในตัวเมือง หมอก็ตรวจทุกอย่างแล้วครับ เจาะเลือด เอ็กซเรย์ แต่ไม่พบอะไรผิดปกติเลยครับ ผลเลือดปกติดีทุกอย่าง แต่สภาพร่างกายของแกมันสวนทางกับผลตรวจมากครับ แล้วอาการของแกก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับ จนต้องนอนติดเตียง กินอะไรก็ไม่ได้ กินเข้าไปก็อ้วกออกมาหมด ร่างกายผอมลงทุกวันทุกวัน จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ญาติญาติก็จนปัญญาแล้วครับ ไม่รู้จะทำยังไง เลยหันไปพึ่งไสยศาสตร์ครับ
อืมอืม
ก็ไปมาหลายที่ครับ แต่ละที่พูดไม่เหมือนกัน บางที่ก็บอกว่าโดนของ บางที่ก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามมาทวง แต่ก็ไม่มีใครช่วยให้เจ๊แกดีขึ้นได้เลย
ครับ
จนกระทั่ง มีคนแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อรูปหนึ่งที่วัดป่าแถวแถวชายแดนเขมรครับ เขาว่ากันว่าหลวงพ่อรูปนี้ท่านเก่งมาก เพื่อนผมกับแม่ของมันซึ่งเป็นน้องสาวของเจ๊ไฝ ก็พากันไปหาหลวงพ่อท่านนี้ แต่ไม่ได้พาเจ๊ไฝไปด้วยนะครับ เพราะแกเดินทางไม่ไหวแล้ว เอาแค่รูปถ่ายกับเสื้อผ้าของแกไปให้หลวงพ่อท่านดู
ครับ
เพื่อนผมเล่าว่า พอไปถึงวัด ยื่นรูปของเจ๊ไฝให้หลวงพ่อท่านดูเท่านั้นแหละครับ หลวงพ่อท่านนิ่งไปเลยครับ ท่านจ้องรูปนั้นอยู่นานมาก แล้วท่านก็ถอนหายใจออกมา แล้วก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เพื่อนผมกับแม่ของมันถึงกับช็อกไปเลยครับ ท่านพูดว่า หมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะโยม เขาตามมารับกลับไปอยู่ด้วยแล้ว
อืมอืม
เพื่อนผมกับแม่มันถามหลวงพ่อ ตามมารับกลับไปอยู่ด้วย เขาเขาคนนั้นคือใครครับ หลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟัง ท่านบอกว่า ที่ดินตรงที่เจ๊ไฝไปเปิดร้านน่ะ มันไม่ใช่ที่ดินเปล่าๆ ที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นที่ฝังศพเก่า
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าเมื่อนานมาแล้ว สมัยก่อนที่ความเจริญจะเข้าไปถึง แถวนั้นมันเป็นป่าช้าของชุมชนแถวนั้นครับ แต่ไม่ใช่ป่าช้าธรรมดา มันเป็นป่าช้าสำหรับฝังศพไร้ญาติ ศพตายโหง หรือศพที่ไม่มีใครต้องการ ตอนที่เจ๊ไฝไปทำร้านและไปขุดดิน ปรับพื้นที่ มันเป็นการไปรบกวนวิญญาณ โดยเฉพาะ วิญญาณดวงหนึ่ง
อืม
ดวงวิญญาณของผู้ชายแก่ ตาโบ ที่เจ๊ไฝเห็นในคืนที่ฝนตกนั่นแหละครับ ผู้ชายคนนี้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนยากจน คนเร่ร่อน ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย แล้ววันหนึ่งเขาก็ป่วยตายอยู่แถวนั้น แต่เพราะเป็นศพไม่มีญาติ ชาวบ้านก็เลยเอาศพเขาไปฝังไว้ที่ป่าช้าแห่งนั้น แบบลวกๆ ดวงวิญญาณของเขาก็เลยยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น ด้วยความทุกข์ทรมาน ด้วยความหิวโหย ด้วยความโดดเดี่ยว จนกระทั่ง เจ๊ไฝไปเปิดร้านอาหารที่นั่นครับ
อ๋อ
หลวงพ่อท่านบอกว่า ตอนที่เจ๊ไฝไปเปิดร้านเนี่ย วิญญาณดวงเนี้ยเขาเขาดีใจครับ เขาดีใจที่มีคนมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็มีกลิ่นอาหารหอมๆให้ได้ดมทุกวัน แต่พอร้านเริ่มขายดี มีคนเข้าออกเยอะ มันทำให้เขารู้สึกอิจฉา แล้วก็โกรธ ที่เห็นคนอื่นมีความสุข ในขณะที่ตัวเองต้องทุกข์ทรมาน
แล้วเด็กผู้ชายที่ลูกค้าเห็นคือใครครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่า เด็กคนนั้นเป็นวิญญาณอีกดวงหนึ่ง ที่ถูกฝังอยู่แถวนั้นเหมือนกันครับ เป็นวิญญาณเด็กที่ตายจากการจมน้ำในคลองข้างๆนั่นแหละ วิญญาณเด็กดวงนี้เขาไม่ได้มุ่งร้ายอะไร เขาแค่มาขอส่วนบุญ อยากจะมาช่วยงาน เพราะเห็นเจ๊ไฝใจดี แต่การปรากฏตัวของเขามันก็ยิ่งทำให้วิญญาณของชายแก่คนนั้นมันยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีก เพราะทำให้เขารู้สึกว่าขนาดผีด้วยกัน เจ๊ไฝยังให้ความสนใจมากกว่าเขาอีก มันยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกไร้ตัวตนของเขา ความแค้นมันก็เลยยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันถึงจุดที่เขาไม่ต้องการแค่ส่วนบุญอีกต่อไปแล้ว
อืม
เขาต้องการตัวของเจ๊ไฝครับ วิญญาณดวงนี้เขาผูกจิต ผูกเวรกับเจ๊ไปแล้ว เขาคิดว่าเจ๊เป็นของเขา เขาอยากจะเอาเจ๊ไปอยู่กับเขา ในภพภูมิของเขา อาการป่วยของเจ๊ไฝที่หาสาเหตุไม่เจอนั้น ก็เพราะว่าวิญญาณดวงนี้กำลังค่อยๆ สูบเอาพลังชีวิตของเจ๊ไฝไปทีละเล็กทีละน้อย จนเจ๊ไฝอ่อนแอลง จน ตาย พอตายแล้ว วิญญาณจะออกจากร่าง แล้วเขาก็จะพาวิญญาณของเจ๊ไฝไปอยู่กับเขา
ครับ
เพื่อนผมกับแม่พอได้ฟังที่หลวงพ่อพูดก็ตกใจมาก ถามวิธีแก้ไขกับหลวงพ่อ พอจะมีทางไหม หลวงพ่อท่านนิ่งไปอีกครั้งครับ แล้วท่านก็ส่ายหน้าช้าๆ แล้วก็บอกว่า มันสายเกินไปแล้วโยม เขาเอาไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ทำได้แค่ ปล่อยวางแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไป เพื่อที่ชาติหน้าจะได้ไม่มาจองเวรจองกรรมกัน
หมายความว่าไม่มีทางช่วยได้แล้วนะครับ
ครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าเจ๊ไฝเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว ตอนนั้นเพื่อนผมกับแม่มันก็ใจสลายเลยครับ ขับรถกลับบ้านกันแบบเงียบๆ หลังจากกลับมาจากวัดได้ประมาณสามวันครับ เช้าวันหนึ่ง ญาติที่คอยดูแลเจ๊ไฝอยู่ ก็พบว่าเจ๊ไฝแก แกนอนหลับไปเฉยครับ แกจากไปอย่างสงบ ใบหน้าของแกเหมือนคนนอนหลับอยู่เฉยๆ ไม่ได้ดูเจ็บปวดอะไร แต่ร่างกายผอมจนน่ากลัวเลยครับ
ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับ เรื่องมันเหมือนจะจบลงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าในงานศพของเจ๊ไฝ มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกครับ
ยังมีอีกเหรอครับ
ครับ ในวันสวดศพคืนสุดท้ายก่อนเผา
ตอนที่แขกเรือทยอยกลับไปกันเกือบหมดแล้ว
เหลือแค่ญาติสนิทไม่กี่คน จู่ๆ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในงานครับ ไม่มีใครรู้จักเขาเลยครับ เขาเป็นชายแก่ ท่าทางมอซอ ผมเผ้ายุ่งเหยิง สวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ ดูเหมือนคนไร้บ้าน ที่น่าแปลกคือตัวของเขาดูเปียก เหมือนไปเดินตากฝนมาครับ ทั้งๆที่คืนนั้นอากาศดี ทุกคนที่อยู่ในศาลาตอนนั้น โดยเฉพาะเพื่อนผมกับแม่ของมัน คิดเป็นอื่นไม่ได้เลยครับ นอกจากผู้ชายที่เจ๊ไฝเคยเห็นในคืนนั้น และเป็นวิญญาณที่หลวงพ่อพูดถึง
อืมอืม
เขาเดินช้าๆ มาหยุดอยู่หน้าโลงศพของเจ๊ไฝ เขายืนมองรูปหน้าศพอยู่นานพอสมควร ไม่มีใครกล้าเข้าไปทักเขานะครับ บรรยากาศในศาลาตอนนั้นมันอึดอัดแล้วก็น่ากลัวมากๆครับ เขายืนมองรูปอยู่น่าจะห้านาทีได้ แล้วเขาก็ค่อยๆ หันหลังแล้วก็เดินจากไป ช้าๆ หายไปในความมืด
เขามาเพื่อ บอกลาเลยครับหรือว่า
ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขามาเพื่ออะไร แต่หลังจากที่ชายแก่คนนั้นไปแล้ว เพื่อนผมมันบอกว่ามันได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าจางๆ คล้ายกับกลิ่นที่มันได้กลิ่นใต้ซิงค์ล้างจานในร้าน โชยมาตามลมแล้วก็ค่อยๆจางหายไป
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเจ๊ไฝอีกเลยครับ ทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติ ยังกับว่าการตายของเจ๊ไฝมันไปปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง เป็นการจบสิ้นเวรกรรมที่มีต่อกัน เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว คือการพาเจ๊ไฝไปอยู่ด้วย
เป็นเรื่องที่น่ากลัวปนน่าเศร้านะครับ แล้วทุกวันนี้ที่ดินตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากเจ๊ไฝปิดกิจการไป ที่ตรงนั้นก็ถูกปล่อยร้างเหมือนเดิม เพิงก็ผุพังไปตามกาลเวลา จนตอนนี้ก็ไม่เหลือซากแล้วครับ กลายเป็นป่ารกๆเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าเข้าไปเช่าหรือทำอะไรตรงนั้นอีกเลย มันกลายเป็นตำนานเรื่องเล่าของเด็กมหาวิทยาลัยแถวนั้นไปแล้ว
ครับ เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้งความเชื่อ เรื่องของเวรกรรม และก็การเคารพสถานที่ บางทีในที่ที่เรามองว่าเป็นแค่ที่ดินว่างเปล่า มันอาจจะเคยมีเรื่องราว มีชีวิต มีความทุกข์ของใครบางคนอยู่ก็เป็นได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาร์มมาก ๆ เลยนะครับ ที่อุตส่าห์นำเรื่องราวที่ทั้งน่ากลัวขนาดนี้มาแบ่งปันให้ชาวผีช่องแอร์ได้ฟังกัน ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่าน น่าจะได้อรรถรสกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ยินดีครับคุณเจต
เอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกด Like กด Share และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe หรือกดติดตามผีช่องแอร์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ในตอนต่อไป เอาละครับคุณอาร์มสำหรับคืนนี้ พวกเราต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ